พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ
อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงจริง
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ๆทุกวินาที
บอกฉันดังๆ ก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆอันแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เย้ ขอเสียงคิมเบอร์ลี่หน่อยครับ
Oh baby
เป็นที่ที่สุดเอวก็มา เดี๋ยวก่อน เทียม ครับเทียม เราก็มีเคิร์ฟนะ
พวกเราจะพาผู้โชคดีครับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นพร้อมเป๊ปซี่แล้วก็พวกเราสองคนก็ไปด้วยครับ ก็วิธีลงทะเบียนก็ง่ายมากครับถ่ายรูป คู่กับสื่อที่มีหน้าของเราสองคนหรือว่า backdrop หรือว่า standee ที่อยู่ในงาน แล้วก็โพสต์ลง Facebook ของเป๊ปซี่ไทยครับ แล้วก็แฮชแท็กว่า เป๊ปซี่ with food นะครับ หรือไม่ก็ ไอ จี ด้วยก็ได้ครับผม
ความจริงสติกเกอร์วันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ เริ่มจะดาวน์โหลดกันได้แล้ว แล้วก็ฟรีด้วย ก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ พี่ตีหนูตีพี่กวางให้ขอพี่กวางให้ เอาครีมก่อน insert ก่อน insert ก่อน insert คู่ก่อนต้องลูกค้า bye bye หน่อยค่ะ เอามึงกันมึงอะซื้อชั่วโมงนึงอ่ะ ดีดีต้องถ่าย insert มึงด้วยมั้ย
อ่าโอเคครับผม
โอเค อ่ะ เจมส์ครับ
อาคิม คิมเอากระดาษอีกไหม
โอ้ไม่
เกือบหมดทุกร้านเลย
จึงเกือบ ใช่เกือบทุกร้านแล้วครับผม มีร้านหอยนางรมร้านสุดท้ายอ่ะที่ยังไม่เคยกิน
ใช่ อร่อยนะสดมากเลยค่ะทุกร้านนะอร่อยมาก
ใช่อร่อยสดมากครับผมแล้วก็จริงๆทุกร้านมาดีหมดเลยครับผม
ในฐานะพรีเซนเตอร์เรารู้สึกว่าใครมีความซ่ามากกว่ากันครับ
เป็นความซ่ามากกว่ากัน
ใครมีความซ่ามากกว่ากัน
หรือว่าคนละแบบ
คนละแบบเนาะ
คนละแบบคนละแบบ
คนละแบบนะครับอย่างทำไมนะคิมเบอร์รี่ก็จะแบบ
เออ คิมซ่าและสวย
นะ ซ่าแล้วหล่อ โอเคนะ
โอเค
โอเคนะ
คนละแบบไง
ครับผม
เมื่อกี้เล่นเกมด้วย เป็นไงบ้างคะเกม
ใช่ครับ
ก็คิมแพ้ไง
เออ
เออเจมส์ชนะค่ะ
นะ
แต่ว่าเจมมาทำการบ้านมาดีใช่ไหมสำหรับเกมนี้
เจมส์ก็ ตะกี้ก็ยืนนับอยู่เอ้ยถ้าเกิดเราได้ประมาณสิบนี่เราแซงแน่ๆเลยเราก็เลย
เออ
พอปุ๊บได้สิบเราก็ดีใจครับผม
แต่ไม่เป็นไรค่ะ คิมว่าคุ้มเพราะว่าคิมได้กินอะไรเยอะๆด้วย
ใช่แล้วคิมมีสั่งกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็สั่งเป๊ปซี่กลับบ้านเป็นลังเลย
เอาสิ ใช่ต้องได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่ะฝากกิจกรรมนิดหนึ่งลูกบอกว่ามีกิจกรรมด้วย
ใช่ครับก็เราก็มีเอ่อนอกจากจะมีลายสติกเกอร์ใช่ไหมครับที่ให้ดาวน์โหลดแล้วก็มีกิจกรรม
ใช่ค่ะ